สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะพี่มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่หาเก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่วันนี้มาสายหน่อยนะจ๊ะพี่นะขอโทษทีจ้ะสแกน คิว อาร์ Code นะจ๊ะพี่เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่เก้าสิบแปดนะจ๊ะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สำหรับพี่ท่านใดที่เล่นไลน์นะคะพี่สแกนได้เลยเราจะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะค่ะพี่หาพี่ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดด้วยนะคะพี่นะจ๊ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยจ้ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นนี่จ้าเขาเรียกอะไรพี่หลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ร้อยหกปีนะคะพี่นี่รุ่นมหาสมปรารถนาปีสี่สามนะพี่นะเป็นเหรียญกรรมการนะคะพี่กทมนะพี่เนาะนี่จ้ะพี่ดูที่เหรียญแรกก่อนนะจ๊ะพี่มีด้วยกันถึงสามเหรียญพระนะพี่นะเก่าตามสภาพเลยจ้ะพี่เพราะว่าเรียกอะไรอะพี่จ้ะพี่เหรียญแรกนะคะพี่เป็นเหรียญนี้ออกสีดำๆนะพี่เนาะหรือเหรียญลมดำนั่นแหละนะพี่นี่จ้ะได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยนะคะพี่ใส่ขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะเหรียญที่หนึ่งนะจ๊ะเหรียญที่สองเป็นทองแดงนะจ๊ะพี่จ๋าทองแดงนะพี่เนาะนี่ทองแดงเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่แต่ตลับเขาเรียกอะไรพี่กล่องอะจ้ะพี่กล่องก็จะมีฝุ่นหน่อยนะพี่เนาะเพราะเป็นพระเหมาพระบ้านได้มาแบบนี้เลยเหรียญที่สองนะจ๊ะต่อมาเหรียญที่สามนะจ๊ะพี่ออกสีเงินเงินนะคะนัดก็ไม่มั่นใจว่าคงเป็นอัลปาก้าพี่ตรงนี้มีเขาเรียกอะไรพี่ตรงนี้มีคำเขียนบอกเลยพี่สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ทั้งสามองค์เลยนะจ๊ะพี่จ๋าชุดนี้นะจ๊ะพี่นี่ชุดนี้นะมายกกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่กล่องเป็นกำมะหยี่นะจ๊ะพี่แบบนี้เลยสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นี่จ้ะพี่มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่กล่องจะมีริ้วรอยหน่อยจ้ะพี่เพราะว่าเหมามาได้มาแบบนี้พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะจ๊ะพี่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ได้มาสองกล่องจาก อี พี นี้นะจ๊ะพี่เพิ่งได้มาต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เหรียญนี้สวยมากเลยเดี๋ยวให้พี่ชมนะเนี่ยเหรียญนี้สวยจ้ะพี่สวยมากเลยนะคะพี่จ้ะปีสองหนึ่งจ้ะพี่จ๋าปีสองหนึ่งนะอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ปีสองหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าสองหนึ่งนะจ้ะเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานหนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานเชิญธงนะจ๊ะพี่ชักธงแบบนี้หนุมานชนะทุกสิ่งนะพี่นะนี่จ้ะแบบนี้เลยมาแบบมาแบบกล่องเดิมๆแบบนี้เลยพี่ปีสองหนึ่งนะจ๊ะพี่อันนี้ขออนุญาตเปิดพันสองนะจ๊ะพี่พันสองพร้อมกล่องสวยๆเลยจ้ะพี่จ้ะพี่ต่อมานะคะมาชมพระโปรโมชั่นของร้านนัดนะคะพี่องค์ละสามร้อยเริ่มที่นี้ก่อนเลยจ้ะพี่ล็อกเก็ตนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ศุขนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะพี่เนาะนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้สามร้อยนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อทานะจ๊ะพี่ หลวงพ่อทานะคะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นพระเจ้าพระเจ้าตากจ้ะพี่ พระเจ้าตากนี่แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ วันนี้มาสายหน่อยนะจ๊ะพี่ตื่นสายจ้ะพี่จ๋าอันนี้สามร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าพี่รูปหล่อไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ขาไม่ทราบที่นะ จ้ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ขา พระปิดตาคุกเข่าแบบนี้นะจ๊ะพี่ชันเข่านะพี่เนาะ ลงทองมาสวยงามแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้ะ เขาเรียกอะไรพี่สมเด็จร้อยปีนะคะพี่วัดระฆัง ได้มาแบบนี้เดี๋ยวให้พี่ชมข้างในนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะพี่นี่จ้ะ ร้อยปีวัดระฆังนะคะพี่มาพร้อมกล่องเลยนะจ๊ะนี่จ้า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ นี่จ้ะจ้ะ ร้อยปีวัดระฆังนะคะพี่ จ้ามาพร้อมกล่องแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะเป็นพระกิ่ง หล่อตันนะคะพี่ไม่มีเสียงกิ่งนะคะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่จ๋า จ้าสามร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้าหลวงพ่อทาเช่นกันนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ศุกร์นะจ๊ะพี่จัดกระเช้ามาเลยนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ศุกร์นะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นปักน้ำจ้ะ ปักน้ำนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นปักน้ำนะสมเด็จปักน้ำใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะจ้ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะแล้วซูมให้พี่เห็นเลยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระคงนะคะพี่ นี่จ้าเปิดมาแบบนี้นะจ๊ะเรียมเปิดมานะจ๊ะพี่นี่ สามารถใส่ห่วงตรงนี้แล้วขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ไม่ฟาบที่นะคะพี่ ไม่ฟาบที่เลยนะจ๊ะพี่นี่หล่อโบราณนะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ถ้าพี่ท่านใดทราบนะเก่ามาก นะจ๊ะพี่นี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะ นี่จ้ะ ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่สามร้อยบาทนะ จ้ะพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นพระปิดตา นี่จ้ะ สวยมากจ้ะพี่เนื้อแบบนี้เลย จ้ะพี่จ๋านี่ ของเก่านะพี่เนาะมันต้องมีริ้วรอยบ้างสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยหมดแล้วนะพี่นะต่อมามาชมองค์ละหกร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกนี่เลย เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ตัวทอนะจ๊ะนี่สวยจ้ะ หลังหนังสือนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะวัดช้างให้จ้ะพี่จ๋าหกร้อยองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ องค์ที่สองนะจ๊ะพี่องค์ที่สองพี่ชมให้ดีนะนี่อันนี้พิมพ์หัวเรือนะจ๊ะพี่ เป็นศูนย์ห้านะจ๊ะพี่เตารีดนะพี่เนาะนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่พิมพ์ขี้ตานะคะ สวยมากเลยจ้ะพี่องค์นี้นะนี่ หล่อโบราณนะคะพี่ใต้ฐานเป็นก้นมะละแบบนี้เขียวๆแบบนี้นะจ๊ะ ขี้ตาสวยมากจ้ะพี่จ๋า หกร้อยนะจ๊ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นนี่จ้ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา บัวรอบนะคะพี่นี่ มีฟอกยาแดงนะคะพี่ขานี่มียาแดงใต้ฐานพิมพ์คำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะจ๊ะพี่อาจจะเลือนลางไปหน่อยเนาะตามกาลเวลาละพี่หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาท หลวงพ่อเดิมวัดพนมรอบนะจ๊ะพี่ องค์นี้เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะจ๊ะพี่ วัดพนมรอบเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะนี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้าชูชกนะจ๊ะพี่ ชูชกขออะไรได้อย่างนั้นนะจ๊ะพี่นี่ชูชกนะ เป็นเขี้ยวนะจ๊ะพี่เขี้ยวเสือนะแกะเป็นชูชกนะพี่นาดูดิ อี พี นี้ลดฝุดๆเลยนะเพิ่งได้มานะจ๊ะพี่หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้หกร้อย จ้ะ เงินพุทธด้วงนะจ๊ะพี่จ๋าเงินพุทธด้วงนะจ๊ะพี่นี่ เก่าเดิมๆเลยพี่ชัดเจนมากเลยมีด้วยกันถึงสองชิ้นนะจ๊ะพี่พุทธด้วงนะ สวยพี่สวยมากชิ้นละหกร้อยนะจ๊ะพี่ชิ้นละหกร้อยนะจ๊ะพี่นี่คู่กันได้เลยนะจับคู่ได้เลยนะคะชิ้นละหกร้อยนะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะพี่อันนี้เป็นยกชุดนะจ๊ะพี่ยกชุดหลวงพ่อกวยนะข้างหลังปีสิงห์นะหกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยนะจ๊ะพี่ ต่อมาไปที่องค์ละเจ็ดร้อยนะคะพี่เริ่มที่ชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกเป็นไปนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะเป็นไปหัวมังกรมีพลอยเขียวพลอยแดงสูบได้จริงนะพี่ดูดิ นี่สูบได้จริง แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้พี่สูบนะ เพียงแต่ว่าเอาไว้เป็นเครื่องประดับสวยงามนะคะพี่ นี่นะจ๊ะนี่จะสวยพี่ แต่พี่ท่านใดถ้าแบบชอบนะ ก็เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะ แล้วก็มีนี่จ้ะพี่ยกกล่อง เป็นเจ้าสัวยกกล่องนะจ๊ะพี่ หลวงปู่บุญนะ วัดกลางบางแก้วนะคะพี่ ปีสามห้า อันนี้เป็นเนื้อนวะ พี่ดูนะ นี่เป็นนวะนะ นี่สวยงามเลยจ้ะพี่ นี่ นี่ ขอโทษนะจ๊ะพี่ นี่ สวยมากพี่ อันนี้เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยนะ นวะเจ็ดร้อยนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาท ใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เจ็ดร้อยสวยงามจ้ะพี่ จ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าแป๊บหนึ่งนะเอเหรียญ เหรียญหลวงพ่อโสธรพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลย เจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยนะ แล้วก็นี่จ้ะพี่คูสลอดเหรอคะพี่หาแบบนี้เลยนะคะ จ้ะภาพไม่ชัดเจนพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะ เจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อย ต่อมานะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่ นี่เนื้อสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นี่สวยมากนะจ๊ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ นี่องค์นี้สวยมากพี่ นี่สวยเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋า เก่าเดิมสวยเดิมเลย เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ เจ็ดร้อย องค์ที่หนึ่งนะ มีสององค์นะคะพี่ นี่ อันนี้องค์ที่สอง ใส่ตลับมาขึ้นคอได้เลย นี่องค์ที่สองนะคะพี่ เจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อยนะจ๊ะ ต่อมาเป็นท่ากระดานจ้ะพี่จ๋า พระท่ากระดานนะจ๊ะพี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ลงทองในกูมาแบบนี้ เจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่หา ลงทองมารักสวยๆแบบนี้เลย จ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละ หนึ่งพัน อ่ะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้เก้าร้อยนะคะพี่ เป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนี่จ้ะ มีฝิง เป็นงาแกะฝิงนะคะพี่ ชิ้นนี้เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ เก้าร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้า เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ หลวงปู่ทิมก้นทองคำแบบนี้นะคะพี่ เก้าร้อยนะคะพี่ เก้าร้อยจ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ ก้นอุดผงทองคำนะคะพี่ อันนี้เป็น อันนี้นะคะ หนึ่งหนุมานนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพัน สองร้อย พญาครุฑนะคะพี่เป็นครุฑนะคะพี่เป็นงา งาแกะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ขออนุญาตนะวนกลับไปที่นี้หน่อยพี่ตะกรุดพี่ แป๊บหนึ่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวนะจะลืมพี่นี่ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่วัดสะพานสูงนะพี่นะนี่ สวยเดิมแบบนี้มีหลอดใส่ให้ด้วยนะคะพี่นี่ชิ้นนี้ขอเก้าร้อยเท่านั้นจะพี่เก้าร้อยเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่ ขนาดนี่จะพี่นี่ประมาณนี้นะจ๊ะวัดให้เลย เก่าๆเลยนะคะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่มีหลอดตะกรุดใส่ให้นะเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะพี่มีหลอดตะกรุดใส่ไปให้แบบนี้นะจ๊ะพี่พี่ไปหาหัวใส่ตรงนี้จ้ะทำใส่ได้เลยขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะเก้าร้อยจ้ะพี่ขออนุญาตเก้าร้อยต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญ เหรียญนี้นะคะพี่พร้อมตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เหรียญนี้นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะ เขี้ยวเสือนะจ๊ะพี่ถักกระเช้ามาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะ กลมกิ๊กแบบนี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะ จ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะนี่เขี้ยวเสือตัวใหญ่ๆเลยพี่อันนี้ใส่สร้อยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยตรงเนี้ยเป็นกระเช้าเนี่ย พันสองร้อยนะจ๊ะพี่ต่อมาเป็นงานะคะพี่สองชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนี่จ้ะพี่ เป็นงา งาแกะเป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ด้านหน้าเป็นพระพุทธนะคะ ด้านหลังเป็นนางกวักนะคะพี่นี่จ้าสวยงามจ้ะพี่เป็นงาเก่าแบบนี้เลยนะคะสองพันเอ๊ะสองพันสองร้อยจ้ะพี่ชิ้นนี้สองพันสองร้อยนะจ๊ะ กลัวจะพูดผิดไม่ใช่อะไรพี่ หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่เป็นเนื้องานะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะจ๊ะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดเวลานัดทำคลิปนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะนัดต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะจ๊ะพี่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะพี่เป็นกำลังใจให้กันนะคะทำคลิปทุกวันนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้กราบสวัสดีค่ะ